บางปีที่ระบาดหนักเนี่ยเกินแสนรายต่อปีไข้เลือดออกก็เกิดจากยุงลายแล้วก็กัดได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับ
เวลาที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยผู้ใหญ่มักจะมาในเรื่องไข้เฉียบพลัน ส่วนใหญ่ไข้เลือดออกเนี่ยคนไข้มักจะคลื่นไส้ แล้วก็จะมีเหมือนหน้าแดงๆนิดหน่อย รวมถึงไม่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจ อันนี้สำคัญมาก
ในเด็กเนี่ยอาการจะเด่นในแง่ของการมีอาการในระบบทางเดินอาหารเช่นมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือว่าท้องเสียการมีจุดเลือดออกหรือว่ามีเลือดกำเดาไหล
ครับ อืม
อาการปวดท้องเพราะว่าจะมีตับโต
ครับ อืม
แล้วก็ผื่น บางคนจะมีผื่นแดง หน้าแดงตามตัวเด็กๆก็เป็นไข้เลือดออกได้ตั้งแต่หนึ่งวันไปจนทุกอายุสามารถที่จะเป็นได้
อืม แรกเกิด แล้ว
ส่วนใหญ่ การติดเชื้อครั้งแรกมักจะไม่รุนแรง แต่จะมีความรุนแรงแล้วก็เป็นอาการเหมือนไข้เลือดออกชัดเจนที่มีภาวะช็อกหรือว่ามีเลือดออกเยอะๆเนี่ยมักจะพบในการติดเชื้อครั้งที่สอง เพราะว่าภูมิต้านทานจากการติดเชื้อครั้งแรกเนี่ยค่ะไปส่งเสริมทำให้การติดเชื้อครั้งที่สองนั้นรุนแรงขึ้น ทารกอายุน้อยกว่าหนึ่งปีจะถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็นไข้เลือดออกที่รุนแรง
อืม
ไข่ยุงลายเนี่ยมันทนค่ะ มันสามารถข้ามผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นปีได้ แล้วมันก็จะอยู่กันแห้งๆ อยู่อย่างอดทนเวลาได้น้ำไปปุ๊บมันก็จะ
โอ้เหรอครับ
เพาะออกมา มันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหนึ่งในสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเนี่ยคือเวลาที่เราภาชนะเราต้องขัดด้วยค่ะ
เลย
เพราะว่าไข่ยุงมันชอบเกาะอยู่ตามขอบ
ด้วย
คนที่สูงอายุเนี่ยถึงแม้จะมีสัดส่วนการเป็นไข้เลือดออกน้อยกว่าแต่อัตราเสียชีวิตมากกว่า
อืม
แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีการรักษาที่จำเพาะ การรักษาหลักจะเป็นการรักษาประคับประคองตามอาการ ห้ามรับประทานยาลดไข้ในกลุ่มแอสไพริน ยาในกลุ่มไอบูโพรเฟนหรือว่าแอสไพรินนั้นจะทำให้ถ้าเกล็ดเลือดต่ำแล้วเลือดจะออกไม่หยุดเลย ถ้ารับประทานอาหารไม่ค่อยได้ ก็แนะนำให้ทานน้ำเกลือแร่ ไข้เลือดออกกลับเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดในวันที่ไข้ลง
อืม
จะเข้าสู่ระยะที่สองที่เราเรียกว่าระยะวิกฤต อันนี้เด็กอาจจะมีอาการตับโตกดเจ็บได้นะคะ หรือถ้าทานได้ไม่เพียงพออาจจะเกิดภาวะช็อก ระยะวิกฤตนี้จะกินเวลาแค่ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นค่ะ ถ้าเราประคับประคองตรงนี้ไปได้ก็คือถ้าเขารับประทานอาหารทานน้ำได้ไม่พอก็ให้น้ำเกลือช่วยนะคะ แล้วก็ติดตามค่าความเข้มข้นของเลือดไปเนี่ย เมื่อพ้นระยะวิกฤตคนไข้จะเข้าสู่ระยะฟื้นตัวจะชัดเลยคราวนี้เด็กจะเริ่มอยากอาหาร บางคนจะมีผื่นแดงขึ้นแล้วคันไม่เกินอาทิตย์ก็หาย เพราะฉะนั้นก็หายแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันไปได้ระยะหนึ่ง
ครับ
หกเดือนถึงหนึ่งปี จากนั้นน่ะถ้าเขาเคยติดสายพันธุ์ไหนเขาก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อสายพันธุ์นั้น แต่ถ้าถูกยุงกัดใหม่อาจจะเป็นได้ใหม่รอบสองรอบสามรอบสี่
ในช่วงสามวันแรกที่เป็นไข้เนี่ยถ้าทานได้เราให้ทานเอง
การปฏิบัติตามคำแนะนำและการมาติดตามอย่างใกล้ชิดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเจอกันทุกวันจนกว่าเราจะมั่นใจว่าเขาปลอดภัย ปัจจุบันนี้เรามีการตรวจเลือดที่จะยืนยันได้ว่าเขาเป็นไข้เลือดออก ตรวจหาแอนติเจนเราเรียก เอ็น เอส วัน นะคะ เพื่อดูว่ามีไข้เลือดออกไหม อาจจะมีความไวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะแนะนำให้ฉีดในคนที่เคยเป็น ตอนนี้คือใช้ได้ตั้งแต่อายุ เก้า ปีขึ้นไป จนถึง สี่สิบห้า ปีนะคะ ที่มีขึ้นทะเบียนในประเทศไทยตอนนี้นะคะ แล้วก็ จะแนะนำสำหรับในเด็กก็คือจะต้องเป็นคนที่เคยเป็นและแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการติดเชื้อซ้ำนะคะแล้วก็
อืมครับ
พบว่าช่วยลดการติดเชื้อไข้เลือดออกแบบแสดงอาการได้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ช่วยลดความรุนแรงและช่วยลดการนอนโรงพยาบาลจากไข้เลือดออกเนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ในอนาคตอันใกล้เนี้ยก็จะมีวัคซีนไข้เลือดออกตัวใหม่ เดี๋ยวตัวตัวใหม่นี้วัคซีนตัวใหม่นี้อาจจะได้สี่ขวบจนถึงหกสิบนะคะ
จะ ใช้ได้ แต่จริงๆการป้องกันที่ดีที่สุดคือพยายามอย่าอย่าให้มีแหล่งที่จะเพาะพันธุ์ยุงได้ อะไรที่คว่ำได้คว่ำอะไรปิดฝาได้ปิด วิธีแรกที่เป็นขัดกับคว่ำนี่เขาเรียกว่าเป็นวิธีทางกายภาพ หรือเราจะใช้วิธีทางเคมีก็ได้ เช่นการใส่ทรายอะเบต
เราต้องระวังไม่ให้ยุงกัดเด็กทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน หากจำเป็นต้องออกนอกบ้านไปทำกิจกรรมจริงๆแล้วยาทากันยุงหรือว่าดีทนั้นเนี่ยสามารถใช้ในเด็กได้อย่างปลอดภัย